ละครเรื่องดวงใจในมนตราโอ้โหตอนนี้เข้มข้นมากๆเลย วันนี้เรามีเบื้องหลังการพบกันครั้งแรกของพชรแล้วก็มทิรามาฝากคุณผู้ชมกันครับ
รักแรกมันแยกยาก ยิ่งรักมากๆ มันก็ยากที่จะแยก กับนี่เลยการพบกันครั้งแรกของพชรและมทิรา เบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ยกกองกันไปถึงกาญจนบุรี เป็นการถ่ายทำในสตูดิโอ ช่วงนั้นอากาศร้อนมาก เป็นอีกหนึ่งฉากที่รวมนักแสดงไว้ครบทีม ไม่ว่าจะเป็นพระนางโตโน่นิชา ไต้ฝุ่นกนกฉัตร รอนภัทรพล ทางด้านหนุ่มโตโน่ฉากนี้นั่งอยู่เฉยๆสบายๆ แต่งานหนักด้านมาอยู่ที่สาวนิชา อากาศก็ร้อนแถมเสื้อผ้าที่ใส่ก็หลายชั้น และต้องรำอีกด้วย งานนี้เจ้าตัวเลยต้องหาตัวช่วยพิเศษ แต่จะเป็นอะไรไปชมกัน
ตัวช่วยของเราคือ
นี่ค่ะแอร์ พอถ่ายจริงๆเราก็ต้องปิดมันนะคะ คือเราต้อง จินตนาการว่าแบบโอ้อากาศหนาวมาก
จินตนาการ แต่ความเป็นจริงแล้ว อย่างที่เห็นค่ะ
เอออย่างที่เห็นค่ะ
ถึงจะร้อนยังไง พอเข้าฉากสาวนิชารวมไปถึงหนุ่มโตโน่และนักแสดงท่านอื่นๆ ก็ทำออกมาได้ดีสุดๆ เป็นอีกหนึ่งฉากที่ไม่ควรพลาดเลยก็ว่าได้
มันก็เป็นความ spark แบบ สำหรับผมมันก็แปลกใหม่ครับ แต่ว่าเราเราดันรู้สึก เวลาที่เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้มีทั้งความรู้สึกที่แบบ บอกไม่ถูกครับ แต่ใจมันใจมันพองโตครับ
จริงๆ ยากนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นรำแบบของไทยเลยอะค่ะ ท่าทางหรือว่าจังหวะของเพลงอะมันแตกต่างมาก คือไม่เคยได้ยินแบบนี้ แล้วก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนซ้อมก็ต้องซ้อมค่อนข้างเยอะมากๆ เพื่อที่จะอินกับกับสิ่งนี้ให้ได้ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
ก็รู้สึกประทับใจทั้งนิชาแล้วก็
ทุกคน
ทีมทุกๆคนครับ
ฝากด้วยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องดวงใจในมนตราเลยก็ว่าได้ในฉากฉากนี้ทุกคนตั้งใจทำมากหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ติดตามความสนุกความเข้มข้นของละครเรื่องนี้ได้ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางหน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม กับดวงใจในมนตรา ณชนนท์ศรีสัมพุทธรายงาน
รักแรกมันแยกยากจริง ๆ นะคะ ผ่านมา สองพัน ปีแล้ว พชรยังแยกไม่ออกเลย
ใช่ค่ะ เพราะรักมากมันยากที่จะแยกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รอชมกันต่อคืนนี้กับดวงใจในมนตรานะครับ
ค่ะ